คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน นอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำเลขดับนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย หก แถวแรกเป็นรางวัลที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เจ็ดถึงสามสิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเราจะนำเลขท้ายสามตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า สามร้อยสิบแปด จะน้อยกว่า ห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้า จะน้อยกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสาม จะน้อยกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่สิบเก้าและแถวยี่สิบ ยี่สิบ เป็นเลขท้ายสองตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่สิบหกเดือนสามเลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าเอ้ยเลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่องสิบเก้า ยี่สิบมาใส่ตรงนี้แทน
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับ สอง ตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกันสามสูตรก็จะได้เลขดับสามเลขแต่ละสูตรดับมาแล้วสามสิบหกงวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากสูตรที่หนึ่งใช้แถวที่หกบวกด้วยแถวที่สิบสี่และบวกด้วยแถวที่สิบเก้า สามครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับสองตัวบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกห้า หก บวก เจ็ด เป็น สิบสาม สิบสาม บวก ศูนย์ เป็น สิบสาม สิบสาม บวก ศูนย์ เป็น สิบสาม สิบสาม บวก ศูนย์ เป็น สิบสาม ก็จะได้เลขดับสามเลขท้ายสองตัวบนงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า ออก ศูนย์ เจ็ด สาม ไม่มีในสองตัวบนนะครับดับสองตัวบนเป็นงวดที่หนึ่งต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบน เก้า เจ็ด ได้เลขดับศูนย์ ศูนย์ก็ไม่มีในสองตัวบนนะครับดับสองตัวบนเป็นงวดที่สามสิบหกติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับสองตัวบนงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกหก เจ็ด บวก หก เป็น สิบสาม สิบสาม บวก เก้า บวก หก เป็น สิบสาม สิบสาม บวก เก้า เป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง บวก เก้า เป็น สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด บวก เก้า เป็น สี่สิบก็จะได้เลขดับ ศูนย์ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สองใช้แถวที่สองบวกด้วยแถวที่หกบวกด้วยแถวที่สิบ บวกด้วยแถวที่สิบเก้าและบวกด้วยแถวที่ยี่สิบได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับสองตัวบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ส สองห้าหกห้า ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกห้า หนึ่ง บวก หก เป็น เจ็ด เจ็ด บวก หก เป็น สิบสาม สิบสาม บวก ศูนย์ เป็น สิบสาม สิบสาม บวก สอง เป็น สิบห้า ก็จะได้เลขดับห้าเลขท้ายสองตัวบนงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า ออก ศูนย์ เจ็ด ห้า ไม่มีในสองตัวบนนะครับดับสองตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบน เก้า เจ็ด ได้เลขดับสี่ สี่ก็ไม่มีในสองตัวบนนะครับดับสองตัวบนเป็นงวดที่สามสิบหกติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับสองตัวบนงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกหก ห้า บวก เจ็ด เป็น สิบสอง สิบสอง บวก ศูนย์ เป็น สิบสอง สิบสอง บวก เก้า เป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บวก หนึ่ง เป็น ยี่สิบสอง ก็จะได้เลขดับ สอง ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สามใช้แถวที่หนึ่งบวกด้วยแถวที่สอง สองครั้งบวกด้วยแถวที่สิบสามและบวกด้วยแถวที่สิบเก้าได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับสองตัวบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกห้า สาม บวก หนึ่ง เป็น สี่ สี่ บวก หนึ่ง เป็น ห้า ห้า บวก หก เป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวก ศูนย์ เป็น สิบเอ็ดก็จะได้เลขดับหนึ่งเลขท้ายสองตัวบนงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า ออก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ไม่มีในสองตัวบนนะครับดับสองตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบน เก้า เจ็ด ได้เลขดับสาม สามก็ไม่มีในสองตัวบนนะครับดับสองตัวบนเป็นงวดที่สามสิบหกติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขดับสองตัวบนงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับสองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสามก็จะได้เลขดับสามถ้านี้เราจะได้เลขดับสองตัวบนงวดวันที่ สิบหกถ่ายผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเลขเด็ดปักหลักร้อยบนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนโดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท หกหนึ่งเก้า เอช แอล วี อาร์ ยู มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับ แอท แปด หนึ่ง สอง ซี เอ็กซ์ ดับเบิลยู คิว บี มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่างเลขเด่นสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนปักหลักร้อยบนปัก สองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ